อิหยังคืออารมณ์บ่ดีนี่
ลมเสียว่ะ
อิหยัง
เข้าเฟซบุ๊ก
เออ
ดันไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งไปดูดิ เห็นโพสต์โพสต์อารมณ์เสียป่ะ
อารมณ์หาย
อารมณ์เสียไหมอาจารย์
อารมณ์หายครับ
ไป อีกจังน้อยเนี่ยเจ้าไปออฟฟิศแล้วคอยได้ป่ะ
ไปยัง
อารมณ์เสียคนไหม
ไปไป
มาข้าวหนึ่งก็ได้ถ่ายรูปไหม คือถ่ายรูปเนี่ยคือคุณจะบอกเราก่อนได้หรือได้ไหม จะถ่ายรูปเนี่ย เป็นยังคือเห็ดจังซี่คือคือก็เคลียร์กันแล้วว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วจังซี่ คือเก่าคือหยัง งอเยอะๆเขาอีก
เป็นหยัง
ถ้าอาจารย์มอสบ่กลับบ่ให้บ่ให้ลงไป อาจจะนี่แหละ
อีหยังวะ ลงไปแม่
บ่
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไหม
ให้อาจารย์มอสกลับก่อนแล้วเขาลงไป
โอ้ยจันหมดหยัง ชีวิต
อยู่เท่านี้ก่อนบ่
เฮ็ดหยังนี่ โอ้ยสิลงไปทางล่างแล้ว คนหาบักหลายหนึง
บ่